สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากจะให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน เดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารหลายๆคน มีความรู้สึกว่านะคะชีวิตได้รับการปลดล็อกไพ่หมายเลข 46 นะคะเป็นไพ่การปลดล็อกนะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่านะคะมันติดค้างนะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดหาทางออกไม่ได้นะคะเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานไม่ว่าเรื่องนั้น จะเป็นในเรื่องของการงานการเงินภาระหนี้สิน รวมถึงในเรื่องของความรักนะคะภายในเดือนเมษายนผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะสามารถนะคะปลดล็อกชีวิตของเราในเรื่องนั้นๆได้ไพ่ The Sun ไพ่ The World นะคะแล้วก็ไพ่ Page of Cups เนี่ยเป็นตัวแทนของข่าวดีนะคะข่าวดีจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้แหละนะคะบางครั้งข่าวดีที่เข้ามาน่ะนะคะจะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต โชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง รวมถึงมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่นะคะสำหรับคนโสด ถ้าใครที่ว่างงานมานานนะคะ ลองไปสมัครงานดูนะคะเพราะแม่มดน้อยมองเห็นไพ่นะคะหนึ่งคทาขึ้นมามีโอกาสได้งานใหม่ แล้วงานนี้เป็นงานที่ดีด้วยนะคะจะเป็นงานที่นำมาซึ่งความก้าวหน้า แล้วก็ความสำเร็จให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ รวมถึงใครก็ตามที่กำลังวางแผนที่จะลงทุน เพิ่มเติมขยับขยายกิจการเพิ่มเติม หรือว่าเปิดกิจการใหม่นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนก็ถือว่าทำได้นะคะ ในช่วงปลายเดือนผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะอาจจะมีเหตุนะคะที่จะต้องเดินทางนะคะบ่อยขึ้นนะคะเดินทางไกลบ่อยขึ้น บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ไพ่ The Fool นะคะยังมีความหมายถึงการปล่อยวาง และก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต หลายๆคนจะมีความรู้สึกนะคะได้ปลดล็อกนะคะสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆในชีวิตได้นะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีมากที่สุด ในบรรดาไพ่ยิปซีทั้งหมด 78 ใบ เป็นตัวแทนของความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังนะคะ รวมถึงในเรื่องของข่าวดีเมื่อตามขึ้นมานะคะ พร้อมกับไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ Death ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่านะคะชีวิตมันนะคะย่ำแย่เหลือเกินเหมือนกับที่ผ่านมานะคะต้องชดใช้วิบากกรรมเก่านะคะทำให้เรานั้นนะคะจะลงทุนอะไรก็ขาดทุนนะคะถูกหลอกถูกโกงนะคะเจอแต่เรื่องแย่ๆมาในอดีตนะคะเมื่อไพ่นะคะเหล่านี้ขึ้นมานั่นหมายถึงการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะวิบากกรรมเก่ามันเบาบางลงแล้วนะคะจากนี้ไป ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะก็จะหลั่งไหลเข้ามาแทนที่นะคะเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารอะไรก็ตามนะคะที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเราไม่ได้เป็นของเรานะคะสิ่งนั้นถึงเวลานะคะก็จะต้องนะคะยุติลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินรวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์แต่การจบสิ้นของบางสิ่งบางอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ของบางสิ่งบางอย่างเสมอแล้วการเริ่มต้นใหม่ของบางสิ่งบางอย่างนั้นนะคะจะนำมาถึงสิ่งที่ดีกว่าซึ่งสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเราอะไรก็ตามที่มันจะต้องจบนะคะมันหมดเวลาอย่าไปยื้ออย่าไปรั้งปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎของจักรวาลบางคนนะคะอดทนทำงานอยู่กับที่เก่าๆนะคะทำมาหลายปีก็ยังไม่ได้มีความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะจนมาถึงวันหนึ่งจู่ๆนะคะก็ต้องถูกออกจากงานซะอย่างนั้นนะคะอันนี้แหละเขาเรียกว่าหมดเวลานะคะอย่าไปนะคะเสียใจอย่าไปเสียดายนะคะเพราะว่าจะมีสิ่งที่ดีกว่านะคะเข้ามาแทนที่นั่นเองทางด้านของการเงินของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะจะมีโอกาสที่ดีทางด้านของการเงินเข้ามามีโชคมีลาภนะคะไม่ว่าจะเกิดจากการค้าการขายการทำมาหากินรวมถึงจากทางด้านเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะจากเจ้าที่เจ้าทางรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำในช่วงต้นเดือนนะงานค่อนข้างเยอะอาจจะมีในเรื่องของการติดขัดทางด้านของการงานนะคะมีอุปสรรคอยู่บ้างมีความขัดแย้งภายในที่ทำงานอยู่บ้างนะคะแต่เรื่องราวเหล่านี้นะคะก็จะคลี่คลายลงนั่นเองนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเมื่อกี้แม่มน้อยมองแล้วนะคะว่ามีโอกาสได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากเจ้าที่เจ้าทางนะคะการเงินมีโอกาสที่ดีก็จริงแต่รายจ่ายก็มีค่อนข้างเยอะไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของข้าวของที่พังทลายเสียหายนะคะซ่อมบ้านนะคะซ่อมรถไพ่เดทขึ้นมาบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการสูญเสียนะคะการจากไปของคนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายนะคะแต่บางคนอาจจะได้มานะคะเหมือนกับทุกขลาภนั่นแหละนะคะอาจจะสูญเสียใครบางคนในครอบครัวไปแต่จะได้มาในเรื่องของมรดกตกทอดการเรียนการศึกษานะคะมีความสำเร็จที่ดีนะคะแต่จะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามให้มากใครที่กำลังจะวางแผนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อนะคะที่ต่างประเทศนะคะก็มีความสำเร็จใครที่จะเดินทางไกลต่างประเทศนะคะขอในเรื่องของวีซ่าไว้นะคะในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสนะคะได้ข่าวดีในเรื่องนี้การเดินทางใกล้ไกลของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะจะนำมาซึ่งโชคลาภ ในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าใครที่นะคะเจ็บป่วยมานานนะคะ รักษาไม่หายในช่วงเดือนนี้จะมีโอกาสนะคะได้พบแพทย์ที่ดีรักษาได้ถูกโรคนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่มีก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะแต่อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยนะคะในเรื่องของสุขภาพก็เป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้นะคะระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันรวมถึงในเรื่องของนะคะการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะเดี๋ยวแม่มดน้อยขอพลังงานนะคะจากไพ่นะคะ Oracle ชุดเติมใจเป็นพลังงานดีๆนะคะเป็นคำแนะนำจากจักรวาลให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคาร1ใบ หนึ่งใบนั้นก็คือนะคะนักพัฒนาจักรวาลบอกว่าจงสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้คนและอย่าหยุดอยู่กับที่จงพัฒนาต่อไปให้ถึงสิ่งที่เราตั้งใจและหวังไว้นะคะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะคะเพราะการพัฒนาตัวเองเนี่ยจะทำให้เรานะคะเป็นคนที่นะคะ มีศักยภาพนะคะที่ดีขึ้นนะคะสูงขึ้นเก่งขึ้นนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ที่มากขึ้นแล้วก็จะสามารถทำให้ตัวเรานั้นนะคะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้นะคะอยากจะให้ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาสมทบทุนนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่านะคะบริจาคปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะสมทบทุนซื้อโลงศพให้กับทางมูลนิธิก็ได้ทำบุญสร้างกุศลแล้วนะคะก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะให้กับนะคะเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยแม่มดน้อยมองว่านะคะวิบากกรรมเก่าๆนะคะที่เรานั้นนะคะเคยก่อเอาไว้ในอดีตนะคะเบาบางลงแล้วนะคะจากนี้นะคะดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะอย่าท้อนะคะสู้ต่อไปแม่มดน้อยมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารมีโอกาสได้รับข่าวดีและก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนหนึ่งที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยมีโอกาสได้รับข่าวดีเข้ามานะคะซึ่งข่าวดีเหล่านั้นนะคะอาจจะมาจากบุตรหลานบริวารนะคะคนที่มีช่วงวัยนะคะที่น้อยกว่าเราก็ได้นะคะถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะ อยากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่ The World ไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะมีโอกาสนะคะที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะสมดังใจนะคะแล้วก็บุตรนะคะที่เกิดกับตัวเรานั้นนะคะจะเป็นอภิชาตบุตรด้วยนะคะจะเป็นบุตรซึ่งนะคะนำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะในเรื่องของชีวิตคู่โดยรวมโดยทั่วๆไปแล้วนะคะไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาหนักหนาอะไรมากมายหรอกนะคะธรรมดาที่จะต้องมีในเรื่องของนะคะความขัดแย้งอยู่บ้างไพ่5คทาเนี่ยนะคะเป็นความขัดแย้งซึ่งเกิดจากในเรื่องของความคิดเห็นแล้วก็ทัศนคตินะคะไม่ได้เป็นปัญหาที่หนักหนาอะไรมากมายเหมือนกับคิดกันไปคนละทางเข้าใจกันไปคนละอย่าง Keep an open mind กับ Let go of control issue ขึ้นมาจักรวาลบอกว่านะคะความสุขแล้วก็ความทุกข์อยู่ที่ตัวเราเป็นผู้กำหนดนะคะเมื่อใดก็ตามที่เรานั้นนะคะหยุดที่จะไปพยายามเปลี่ยนแปลงผู้คนรอบข้างให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะตัวเราก็จะมีความสุขแล้วนะคะ Keep an open mind หมายถึงนะคะเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางให้มากๆคำว่าชีวิตครอบครัวในช่วงเดือนนี้จะมีในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็การประนีประนอมให้กันมากขึ้นไพ่ Death นะคะแล้วก็ไพ่ The Fool ขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่ The World ขึ้นมานะบางคนมีคู่ครองที่อยู่ห่างกันไม่ค่อยได้มีเวลาได้เจอกันสักเท่าไหร่ คู่ครองอาจจะทำงานอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้นะคะไพ่ Death นะคะไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยมองว่าใครก็ตามนะคะที่นะคะกำลังเผชิญอยู่ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะมีปัญหานะคะในเรื่องของชีวิตคู่ไปเจอในเรื่องของพันธนาการของคำว่าคู่กรรม ถ้าไพ่สองใบนี้ขึ้นมาหมายถึงเราจะได้รับการปลดปล่อยแล้วแหละนะคะ อะไรก็ตามที่นะคะไม่ได้นะคะถูกสร้างมาเพื่อเราไม่ได้เป็นของเราถึงเวลาก็จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ดี ไม่ต้องไปยื้อนะคะไม่ต้องไปรั้งนะคะเพราะจากนี้ไปชีวิตของเราจะได้เริ่มต้นใหม่จะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่สิ่งเก่าดังนั้นนะคะถ้าใครที่มีปัญหานะคะพันธนาการนะคะ พัวพันกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟ้องร้องในเรื่องของคดีความกับอดีตคู่ครองถ้าไพ่เหล่านี้ขึ้นมาหมายถึงนะคะปัญหาเหล่านี้จะยุติลงเราจะปลดล็อกได้นะคะคดีความนะคะเราก็จะได้รับในเรื่องของชัยชนะแล้วก็ความยุติธรรมด้วย สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะแม่มดน้อยมองว่าจักรวาลจะเข้ามาปลดล็อกนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มานานนะคะหาทางออกไม่ได้โดยเฉพาะนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารคนไหนนะคะที่กำลังเผชิญอยู่กับความสัมพันธ์ในลักษณะของพันธนาการแบบคู่กรรมนะคะใครบางคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเราทำให้เรารักมากนะคะแคร์เขามากแต่เขาก็ทำให้เราเจ็บปวดมากเช่นเดียวกันนะคะใครก็ตามที่เขาเข้ามาทำให้ชีวิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่นะคะแย่ลงกว่าเดิมเนี่ยนะคะสิ่งเหล่านี้จะเรียกว่านะคะคู่กรรมทั้งสิ้นไพ่ Death นะคะไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นมาจักรวาลจะเข้ามาจัดระเบียบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารใหม่ทั้งหมดนะคะจะเคลียร์อะไรก็ตามที่มันไม่จำเป็นไม่เป็นประโยชน์นะคะกับชีวิตเราออกไปนะคะเพื่อให้เรามีพื้นที่ในชีวิตว่างพอที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่นะคะเมื่อสิ่งเก่าจบลงก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาแทนที่อันนี้คือสัจธรรมของชีวิตนะคะบางคนทนอยู่กับนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่ตอบโจทย์เรามานานนะคะรักเขามากแคร์เขามากอยากจะเลิกนะคะใจแทบขาดก็เลิกไม่ได้นะคะยื้อกันไปรั้งกันไปอยู่อย่างนี้นะคะจนวันหนึ่งจักรวาลบอกว่านะคะไม่ได้แล้วแหละนะคะมันถึงเวลานะคะที่เราจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงสักทีไม่อย่างนั้นน่ะนะคะชีวิตของเราก็จะไม่ได้เริ่มต้นใหม่สักทีใครก็ตามที่นะคะจู่ๆคนรักก็หายออกจากชีวิตเราไปในช่วงเดือนนี้จู่ๆก็เลิกนะคะกันกระทันหันไม่อยากให้โทษตัวเองนะคะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นไปตามธรรมชาติให้จักรวาลนะคะเข้ามาจัดระเบียบชีวิตของเราใหม่นะคะมันอาจจะเจ็บมันอาจจะเสียใจนะคะมันอาจจะนะคะผิดหวังแต่แม่มดน้อยเชื่อว่านะคะเราจะกลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นได้นะคะให้เวลา กับเวลาเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วสิ่งที่แม่มดน้อยมองเห็นในอนาคตนั้นนะคะคือสิ่งที่ดีกว่านะคะความสุขความสมหวังจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่แม่มดน้อยมองเห็นในช่วงเดือนนี้สำหรับความสัมพันธ์ในลักษณะโดยทั่วๆไปนะคะมีไพ่5กระถาขึ้นมาเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่5กระทาหมายถึงความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะคะในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นนะคะที่ไม่ตรงกัน keep an open mind นะคะแล้วก็ let go of control issue ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราหยุดที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงนะคะคนรักของเราให้เป็นไปในทางที่เราต้องการถ้าเราหยุดนะคะที่จะตั้งความหวังมากจนเกินไปเนี่ยถ้าเราหยุดสิ่งเหล่านี้ได้นะคะเปิดใจปล่อยวางได้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็จะมีความสุขนะคะมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้านะคะใครก็ตามนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะมีปัญหากับคนรักแต่บังเอิญนะคะว่าคนคนนั้นน่ะเขาเป็นคู่แท้นะคะเขาเป็นนะคะรักแท้ของเรานะคะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนหนึ่งนะคะที่จักรวาลนะคะ นำพานะคะคนที่เป็นคู่แท้แล้วก็รักแท้นะคะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะไพ่เดทนะคะไพ่ Judgment มันก็เหมือนกับเหรียญ2ด้านนั่นแหละนะคะใครก็ตามนะคะที่นะคะไม่ใช่เป็นของเราเป็นคู่ผ่านคู่กรรมนะคะไพ่ใบนี้คือการปลดปล่อยคือการปลดล็อกนะคะแต่ถ้าใครก็ตามนะคะที่เป็นคู่แท้เป็นรักแท้ของเราไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะหมายถึงนะคะการย้อนกลับคืนมานะคะคืนดีกันนั่นเองดังนั้นนะคะไม่ว่าเพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่กับความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะคะแม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนและสิ่งที่แม่มดน้อยมั่นใจก็คือนะคะในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่หลายๆคนสามารถปลดล็อกนะคะสิ่งต่างๆปัญหานะคะที่มันคาราคาซังค้างคาในความสัมพันธ์นะคะแล้วเรานั้นนะคะก็จะกลับมานะเป็นคนหนึ่งที่นะคะมีความสุขสำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหมนะคะจะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่านะคะไพ่หมายเลข46ขึ้นมาไพ่ใบนี้หมายถึงการปลดล็อกนะคะไม่ว่านะคะที่ผ่านมานะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะเคยเผชิญอยู่นะคะกับความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะเคยผ่านความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนมาก็ตามไพ่หมายเลข46คือการปลดล็อกนะคะถ้าใครที่นะคะยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆในอดีตไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงการสามารถปล่อยวางอดีตได้แล้วก็จะได้เริ่มต้นนะคะครั้งใหม่นะคะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะแล้วคนคนนี้จะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยนะคะแต่ต้องบอกว่านะคะคนที่เขาเข้ามานะอาจจะเป็นคนที่นะคะมีบุญกรรมสัมพันธ์ภพชาติผูกพันกับเรามาก่อนเพราะ Judgment หมายถึงคนในอดีตชาติที่ย้อนกลับเข้ามาหลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักทางไกล นะคะเป็นรักออนไลน์นะคะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมได้นะคะไพ่เดทเนี่ยเป็นรักต่างวัยได้รวมถึงนะคะเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะคนคนนี้น่ะจะโดดเด่นไปในคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะรวมถึงนะคะสามารถเป็นคนที่นะคะเกิดอยู่ในราศีกรกฎราศีพิจิกนะคะราศีมีนนะคะเป็นคนที่เกิดนะคะอยู่ในราศีสิงห์นะคะราศีกุมก็ได้นะคะลองเปิดใจดูนะคะไพ่ Is it safe for you to love ขึ้นมาใครที่เป็นคนที่กล้ากล้ากลัวในความสัมพันธ์ไม่กล้าเปิดใจรับใครเข้ามาเนี่ยเดือนนี้จะสามารถปลดล็อกได้นะคะจักรวาลส่งสัญญาณแล้วว่านะคะเปิดใจเถอะนะคะมันปลอดภัยนะถ้าเราจะรักนะคะการเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้นนะคะจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะบางคน5คทาขึ้นมาเนี่ยอาจจะได้พ่อสื่อแม่ชักนำพาคนรักมาให้นะคะอีกบางส่วนอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนในที่ทำงานนะคะเดียวกันก็ได้นะคะ Keep an open mind ขึ้นมา Let's go of control issue นะคะเดือนนี้นะคะอย่าไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์อะไรมากมายในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะทำตัวสบายๆนะคะชิลๆนะคะหัวใจของเรานะคะที่เปิดนะคะ ให้ใครสักคนหนึ่งเดินเข้ามานั้นนะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะจะเป็นการนะคะเริ่มต้นนะคะที่ดีของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะแล้วการเริ่มต้นนี้นะคะกับคนคนนี้ที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ได้ในอนาคตด้วยแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ